สุสานหิ่งห้อยเนี่ยเป็นแอนิเมชันภาพยนตร์จากจิบลิสตูดิโอนะครับซึ่งเป็นการขึ้นชื่อว่าใครดูเนี่ยก็ต้องร้องไห้
打ち明けてしもうた？こっちが玄関。
เป็นเรื่องราวของพี่ชายคนหนึ่งที่อายุประมาณ5ขวบที่ต้องแบกน้องสาวเพื่อเอาตัวรอดจากสงครามโลกครั้งที่2และคลิปพี่เคสวันนี้ผมจะพามาดูเรื่องนี้ครับที่เป็นเรื่องราวจริงและถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์แอนิเมชัน สวัสดีครับผมเนสครับมีหลายคนมากครับที่ให้ผมไปดูเรื่องสุสานหิ่งห้อยซึ่งบอกมาตั้งหลายปีแหละแต่ผมก็ไม่ได้มีโอกาสดูสักทีเพราะว่าส่วนตัวผมอะชอบภาพของจิบลิสตูดิโอนะคือเขามี character ของเขามีภาพที่แบบว่าไม่รู้ว่ามันสดใสสดใสแต่ว่าเนื้อเรื่องส่วนใหญ่ๆมันก็จะประกอบด้วยแบบเรื่องราวที่เศร้าๆลึกอยู่ข้างในอะมันมีนัยนะอะไรบางอย่างที่แฝงอยู่ข้างในของทางจิบลิสตูดิโอที่เขาได้ปล่อยออกมาแต่เขาตีความออกมาเป็นแบบภาพยนตร์ที่แบบสดใสสดใสมีสีสันไงแต่เรื่องราวจริงๆแล้วแบบมันลึกค่อนข้างแบบ deep มากๆเลยหลายเรื่องเลยนะไม่ใช่แค่สุสานหิ่งห้อยครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงสุสานหิ่งห้อยกันว่าในเรื่องราวความเป็นจริงจริงๆแล้วอะเรื่องราวมันเป็นยังไงและมันมีอะไรแตกต่างจากในแอนิเมชันภาพยนตร์บ้างแล้วถ้าเกิดว่าทุกคนอยากสนับสนุนช่องหรือว่ากาแฟยามเช้าของผมเนี่ยเพื่อให้ผมมีแรงเขียนคอนเทนต์ต่อแค่กาแฟถ้วยเดียวก็ได้ครับไม่ต้องแบบเยอะมากเนาะหรือว่าอาจจะสนับสนุนเป็นอย่างอื่นนะครับด้วยการแชร์และก็ไลค์แล้วก็แบบให้เพื่อนๆทุกคนรู้ว่ายังมีรายการที่แบบเราดูอย่างนี้อยู่ยังมี community ที่แบบชอบดูแบบการวิเคราะห์อะไรแบบนี้ครับก็สามารถส่งให้เพื่อนดูได้เนาะอันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะสนับสนุนผมได้เหมือนกันเพื่อที่จะให้ช่องนี้มี engage มากขึ้นแล้วก็แบบทำให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นครับเพราะจุดประสงค์ที่ผมทำคอนเทนต์แบบนี้ขึ้นมาคืออยากเปลี่ยนแปลงมุมมองศิลปะในประเทศนี้ให้มันดีขึ้นครับให้ทุกคนเข้าใจได้มากขึ้นนั่นเองถ้าทุกคนพร้อมที่จะฟังเรื่องราวแล้วเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวนี้กันเลยครับเรื่องจริงของสุสานหิ่งห้อย สุสานหิ่งห้อยเนี่ยหรือว่าชื่อในภาษาญี่ปุ่นนะครับโฮตารุโนฮากะหรือว่าชื่อในภาษาอังกฤษก็คือ Grave of the Fireflies ใช่ไหมเป็นภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชันแนวโศกนาฏกรรมสงครามครับที่ออกฉายในปี 1988 และได้ดัดแปลงมาจากเรื่องสั้นกึ่งอาชีวประวัติของอาคิยุกิโนซากะผู้สูญเสียน้องสาวระหว่างสงครามซึ่งเขียนบทแล้วก็กำกับโดยอิซาโอะ ทาคาฮาตะและสตูดิโอจิบลินี่แหละก็ได้ถูกจ้างให้ผลิตภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันนะจากสำนักพิมพ์ชินโซกะครับที่ตีพิมพ์เรื่องสั้นดังกล่าวนี้เองย้อนกลับไปในช่วงปีประมาณ 1930 ครับในช่วงก่อนยุคสงครามโลกได้ไม่นานนะมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งครับชื่อว่าโนสกะอายุ 5 ปีและเนี่ยจะเป็นทั้งข่าวดีและก็ข่าวร้ายในเวลาเดียวกันของโนสกะก็คือเขาได้น้องสาวที่น่ารักมาดูแลและเขาพร้อมที่จะเป็นพี่ชายที่แสนดีครับแต่ข่าวร้ายก็คือแม่ของโนสกะเนี่ยเสียชีวิตในขณะที่ต้องคลอดน้องสาวของเขาเองหลังจากนั้นป้าของโนสกะก็ได้รับเลี้ยงเด็กทั้งสองคนไปดูแลแทนเนื่องจากไม่มีญาติคนอื่นที่จะสามารถเลี้ยงเด็กทั้งสองคนนี้ได้ครับแต่เรื่องเศร้าต่อมาคือน้องสาวแท้ๆของโนสกะครับมีชีวิตอยู่ได้ไม่นานครับก็ต้องเสียชีวิตลง ทำให้โนสกะเนี่ยเสียใจเป็นอย่างมากที่เขาไม่อาจดูแลน้องสาวของเขาแล้วก็รักษาน้องของเขาไว้ในบนโลกใบนี้ได้หลังจากนั้นไม่นานครับคุณป้าที่เป็นแม่เลี้ยงแล้วก็พ่อเลี้ยงของโนสกะเนี่ยก็ได้รับเลี้ยงเด็กสาวคนหนึ่งมาและให้เด็กสาวคนนี้ชื่อว่าเคโกะและก็ฝากฝังให้โนสกะเนี่ยดูแลน้องสาวคนนี้เป็นอย่างดีให้เหมือนกับน้องสาวแท้ๆของเขาเองเพื่อมาทดแทนน้องสาวที่เสียไปนั่นเองซึ่งเหตุการณ์ในตอนนั้นครับกำลังเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่2พอดีทำให้มีการทิ้งระเบิดมีการยิงกันสู้รบกันอย่างดุเดือดเลยในบริเวณที่พักอาศัยของโนสกะนี่เองและในปี 1945 ครับเพียงแค่ไม่กี่วินาทีละแวกบ้านของโนสกะเนี่ยแล้วก็เคโกะที่เป็นน้องสาวของเขานะครับก็ต้องพังทลายลงแทบจะเรียกได้ว่าแบบราบเป็นหน้ากลองเลยบ้านที่พักอาศัยของพวกเขาเนี่ยถูกไฟไหม้ทั้งหลังและพ่อเลี้ยงของโนสกะเนี่ยก็ได้หายสาบสูญไปกับเหตุการณ์ทิ้งระเบิดในเวลาเดียวกันครับ ซึ่งทำให้พวกเขาเนี่ยต้องแยกย้ายไปลี้ภัยจุดต่างๆของเมืองกว่าจะกลับมารวมตัวกันได้เนี่ยก็พบว่าพ่อเลี้ยงของเขาเนี่ยได้หายสาบสูญไปแล้วแล้วก็แบบไม่เจอกันอีกเลยแต่ก่อนหน้านี้ครับด้วยความที่ฐานะของพ่อเลี้ยงเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนมีเงินนะเลยได้นำเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปเช่าที่หลบภัยอยู่ก่อนหน้านี้แล้วเพราะว่าเรื่องข่าวคราวกลิ่นของแบบสงครามเนี่ยมันก็จะมีมาบ้างแหละทำให้ทุกคนที่แบบพอมีเงินเนี่ยก็จะแบบไปหาที่หลบภัยมาเช่าที่หลบภัยหรือว่าที่ที่ปลอดภัยบ้างพ่อเลี้ยงเขาก็เลยวางแผนเช่าที่หลบภัยเผื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นทุกคนตอนนี้ที่มีป้าโนสกะและก็เคโกะเนี่ยก็ได้ไปลี้ภัยอยู่ในสถานที่แห่งนั้นที่พ่อเลี้ยงได้เช่าไว้แต่เรื่องอาหารนะครับก็ยังต้องช่วยกันหาอยู่เพราะว่าในช่วงยุคสงครามเนี่ยอาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบค่อนข้างที่จะต้องการเนาะแล้วก็ขาดแคลนมากๆทำให้ป้าและก็โนสกะเนี่ยต้องตะเวนหาอาหารมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอยู่บ่อยในครอบครัวของเขาเองซึ่งก็ได้มีการผลัดกันออกไปหาอาหารอีกหนึ่งคนเนี่ยจะต้องดูแลน้องเคโกะอยู่ที่ที่พักด้วยเพราะว่าไม่สามารถออกไปหาอาหารทั้งแบบตัวโนสกะเองหรือว่าตัวป้าเองก็ไม่สามารถออกไปพร้อมกันเนาะน้องเคโกะจะอยู่คนเดียวอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราได้ดูภาพยนตร์แอนิเมชันนะครับตัวโนสกะแล้วก็เคโกะเนี่ยได้พลัดแยกกับครอบครัวครับไปตั้งแต่ตอนที่โดนทิ้งระเบิดแล้วก็ไฟไหม้บ้านของพวกเขาไปแล้วนะและทั้งโนสกะแล้วก็เคโกะเนี่ยก็ได้ออกเดินทางตามหาป้าอยู่เรื่อยๆจนได้ข่าวจากชาวบ้านว่าป้าของพวกเขาน่ะเสียชีวิตไปแล้วและเคโกะน้องสาวของเขาเนี่ยก็ถามหาป้าของเขาอยู่ตลอดทุกวันเนาะเพราะด้วยความที่เคโกะถูกรับเลี้ยงมาป้าของโนสกะก็เลยเปรียบเสมือนแม่แท้ๆของเคโกะหรือว่าน้องสาวของเขานั่นเองรวมถึงตัวของโนสกะด้วยนะครับที่ป้าเลี้ยงดูมาแต่ตัวโนสกะเองครับก็ไม่กล้าบอกน้องสาวตรงๆว่าแม่ตายแล้วหรือว่าป้าตายแล้วนะเพราะว่าเขากลัวว่าน้องสาวของเขาเนี่ยจะเสียใจและแบบรับเรื่องแบบนี้ไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะครับตัดมาในเรื่องของความเป็นจริงครับโนสกะเนี่ยก็ได้ย้ายไปอยู่ในบ้านญาติคนนู้นทีคนนี้ทีเพราะว่าไม่มีที่พักอาศัยก็อาศัยคนที่รู้จักหรือว่าเป็นญาติกันนั่นแหละแวะไปอยู่ได้ไม่นานแล้วก็ต้องเกิดการทะเลาะกันอยู่ไม่ได้บ้างก็ต้องโดนไล่ออกมาบ้างเพราะเนื่องจากอาหารในยุคนั้นนะครับค่อนข้างที่จะขาดแคลนมากลำพังครอบครัวหนึ่งดูแลกันเองเนี่ยยังลำบากเลยแต่ตัวโนสกะเองเนี่ยก็เป็นแค่ญาติห่างๆของบ้านนั้นที่เขาไปอยู่อาศัยก็มักจะแบบไม่ค่อยได้รับการช่วยเหลืออะไรเท่าไหร่นักถึงแม้จะเป็นญาติกันก็ตามก็แบบอาหารมันมีไม่พอไง ซึ่งมันมีจุดที่แตกต่างอยู่ครับในภาพยนตร์เนี่ยเขาจะบอกว่าตัวป้าหรือว่าแม่ของเขานั่นน่ะเสียชีวิตไปแล้วใช่ไหมในภาพยนตร์นะแต่ว่าในส่วนของความเป็นจริงครับป้าที่เลี้ยงโนสกะมารอดชีวิตครับและก็โดนไฟคลอกไปครึ่งตัวเพราะว่าเข้าไปช่วยเคโกะไว้ทำให้โนสกะเนี่ยต้องแบบดูแลน้องไปด้วยดูแลป้าไปด้วยจนสุดท้ายนะครับโนสกะก็เลยหอบน้องหนีออกมาอยู่บ้านอื่นไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าให้พูดตามความเป็นจริงก็คือเขากำลังคิดว่าป้าเนี่ยเป็นภาระให้เขาเขาอยากจะดูแลน้องมากกว่าประมาณนะครับก็เลยต้องหอบน้องหนีออกมาด้วยและในภาพยนตร์นะครับเราจะเห็นว่าตอนที่โนสกะหอบน้องหนีไปอยู่ที่อื่นเนี่ยไปอยู่บ้านนู้นทีบ้านนี้ทีแถมอาหารก็ไม่ค่อยจะมีเนี่ยบางวันก็ไม่ได้กินอะไรเลยทำให้ตัวน้องเคโกะครับเป็นโรคขาดสารอาหารและมันก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆโนสกะก็เลยพาน้องไปหาหมอแต่ว่าหมอก็ไม่มียารักษาเพียงแค่อาหารดำรงชีวิตประจำวันของทุกคนยังหายากเลยนับประสาอะไรกับยาในยุคสงครามใช่ไหมและสมัยนั้นทางการแพทย์มันก็ไม่ได้แบบวิวัฒนาการที่จะผลิตยาได้มากขนาดนั้นนะครับทุกคนก็ต้องแบบว่าต้องการยากันมากมายแถมยังเป็นยาที่แบบช่วยรักษาโรคขาดสารอาหารอีกด้วยแล้วทุกคนลองคิดดูนะในช่วงเวลานั้นน่ะจะมีคนเป็นโรคขาดสารอาหารกี่คนนะแล้วต้องการยาตัวนี้กี่คนเนี่ยแค่ปัญหาแล้วทุกคนน่าจะนึกออกนะครับทีนี้โนสกะครับก็ย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆเลยพร้อมกับแบกน้องไปทุกที่จนไปเจอกับหลุมหลบภัยหนึ่งซึ่งโนสกะเห็นว่าค่อนข้างที่จะปลอดภัยและก็สามารถเอาน้องเนี่ยมาอยู่ได้ก็เลยเอาน้องเคโกะเนี่ยมาหลบอยู่ในหลุมหลบภัยนี้แต่น้องเคโกะเองครับกลับกลัวความมืดในหลุมนั้นเพราะว่ามันไม่มีแสงสว่างเลยโนสกะก็เลยไปจับหิ่งห้อยมาจำนวนหนึ่งครับแล้วก็มาปล่อยไว้ในหลุมนี้เต็มเลยเพื่อไม่ให้น้องเคโกะกลัวความมืดอยู่มาวันหนึ่งครับโนซากะก็ได้กลับมาจากการหาอาหารแล้วก็เห็นว่าน้องเคโกะของเขากำลังกินก้อนหินอยู่ซึ่งน้องเคโกะคิดว่าเป็นลูกอมแล้วก็แบบด้วยความหิวด้วยไงโนซากะก็เลยห้ามไม่ให้น้องกินและหลังจากคืนนั้นเองน้องเคโกะก็ไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลยครับโนซากะก็เลยทำหลุมฝังศพให้น้องเขาเองเผาศพน้องของเขาและเก็บกระดูกไว้ในกล่องลูกอมแล้วก็พกไปด้วยทุกที่ที่เขาไปตัดภาพมาในเรื่องของความเป็นจริงครับหลังจากที่น้องของเขาตายไปแล้วใช่ไหมโนซากะก็ได้กลับไปอยู่กับพ่อแท้ๆของเขาและในส่วนของป้าหรือว่าแม่เลี้ยงนั่นน่ะก็ไม่รับการติดต่อกันอีกเลยเพราะโนซากะมองว่าเป็นคนแปลกหน้าและเขาก็รู้อยู่แก่ใจว่าป้าที่เลี้ยงเขามาโดยตลอดนั้นน่ะยังไม่ตายแล้วก็ยังมีลมหายใจอยู่ในจังหวะนั้นเองครับโนซากะก็ได้เริ่มหาทักษะตัวเองไปด้วยเพื่อที่จะประกอบอาชีพและก็หาเลี้ยงตัวเขาเองได้ไงก็เลยค้นพบทักษะหนึ่งก็คือการเป็นนักเขียนเขาเริ่มเขียนชีวประวัติของเขาเองถึงน้องของเขาแล้วก็ป้าแม่เลี้ยงที่เลี้ยงเขามาโดยตลอดของเขานั่นแหละแต่เขาเขียนลงไปว่าแม่เลี้ยงของเขานั่นน่ะตายไปแล้วซึ่งในความเป็นจริงอ่ะยังมีชีวิตอยู่ที่โดนไฟคลอกและยังไม่ตายครับแล้วก็ยังหายใจอยู่ด้วยเพียงแต่ครึ่งล่างนั้นน่ะโดนไฟคลอกเหมือนที่ผมบอกแต่สามารถรักษาจนเดินไปไหนมาไหนได้ปกติและอยู่มาวันหนึ่งป้าที่เป็นแม่เลี้ยงของโนซากะครับก็ได้เสียชีวิตลงและมีพัสดุจดหมายส่งมาที่โนซากะทันทีครับพร้อมกับเล่าเรื่องราวของแม่เลี้ยงของเขาหรือว่าป้าของเขาว่าก่อนหน้าที่แม่เลี้ยงของเขาจะตายเนี่ยทำยังไงเขาก็ไม่ลุกออกจากเตียงเลยนอนอยู่บนเตียงอย่างนั้นอ่ะไม่ยอมไปกินข้าวไม่ยอมไปไหนเลยพอแม่เลี้ยงเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็เลยมีคนมารื้อเตียงนั้นดูครับแล้วก็พบว่าแม่เลี้ยงเนี่ยเก็บจดหมายเก็บงานเขียนของโนซากะไว้หมดเลยคือทั้งหมดจริงๆนะที่แบบเกี่ยวกับการเขียนของโนซากะเขาเก็บไว้หมดเลยซึ่งนั่นทำให้รู้ว่าแม่เลี้ยงของเขาเนี่ยรักเขามากขนาดไหนตั้งแต่ตอนที่เขาได้หอบน้องหนีไป แม่เลี้ยงหรือว่าป้าของเขาเนี่ยก็ได้คิดถึงเขามาโดยตลอดเพราะรักโนสกะมากและตัวโนสกะเองครับก็ยังเป็นอีกหนึ่งข้อที่ยังทำให้ป้าคนนี้มีชีวิตอยู่เพื่อแบบที่จะรอเจอโนสกะอีกครั้งหนึ่งแต่กลับต้องเสียชีวิตไปเสียก่อนที่จะได้เจอกันซึ่งเรื่องนี้เนี่ยโนสกะเองหลังจากที่ได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็เสียใจมากครับแล้วมันก็กลายเป็นตาบาปของเขาไปตลอดชีวิตเลยกับสิ่งที่เขาทำลงไปกับแม่เลี้ยงของเขาเองซึ่งผ่านมาหลายสิบปีครับตัวโนสกะเองเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าเขาเนี่ยยอมรับสารภาพทุกอย่างถึงเรื่องความรู้สึกในตอนนั้นที่หอบน้องหนีป้าออกมาเพราะเขาคิดว่าป้าเนี่ยไม่น่าจะรอดแล้วและกำลังเป็นภาระให้กับเขาลำพังหาอาหารให้กับตัวเขาเองกับน้องเองเนี่ยยังลำบากเลยไหนจะต้องมาดูแลป้าอีกยาก็ไม่มีก็เลยหอบน้องหนีออกมาและเขาก็ยังสารภาพต่อครับว่าในขณะที่เขาต้องหอบน้องไปนู่นไปนี่เนี่ยเขาก็เคยคิดนะว่าน้องเนี่ยเป็นภาระให้กับเขาเหมือนกันซึ่งมันก็ติดใจเขามาโดยตลอดเขารู้สึกผิดมาตลอดเขาไม่ต้องออกมาสารภาพสื่อก็ได้เรื่องเนี้ยมันเป็นสิ่งที่อยู่ในใจเขาครับแทบแบบไม่ต้องออกมาออกสื่อให้รู้เลยว่าเขาเป็นคนแบบอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ทำแบบนี้ครับเขาจะรู้สึกผิดไปตลอดไปจนวันตายที่แบบโลกไม่ได้รับรู้เรื่องราวความรู้สึกนี้ของเขาซึ่งถ้าเกิดว่าใครได้เคยดูแล้วก็เกลียดตัวละครเซตะที่อยู่ในเรื่องครับหรือว่าตัวพี่ชายที่อยู่ในเรื่องนั้นอ่ะฟังจากเรื่องราวความเป็นจริงแล้วอ่ะมันก็สมควรที่จะเป็นแบบนั้นครับซึ่งตัวโนสกะเองอ่ะจริงๆเขาก็เขียนเรื่องราวของเขาให้ทุกคนเกลียดเขานั่นแหละเพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาทำอะไรผิดพลาดไปเยอะมากเลยรวมถึงความรู้สึกที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นในใจของเขาอ่ะส่วนของผู้กำกับสตูดิโอจิบลิเองอ่ะก็มีความเห็นเป็นในทางทิศทางเดียวกันนะก็คือตัวละครเซตะเนี่ยเป็นเด็กแบบขี้หัวร้อนเอาแต่ใจไม่ยอมฟังคำเตือนจากผู้ใหญ่บางครั้งก็คิดน้อยเกินไปจนทำให้น้องของเขาเนี่ยต้องเสียชีวิตแต่ในอีกทิศทางหนึ่งคอมเมนต์ต่างๆนะครับจากที่ผมได้ไปอ่านมานะเขาก็บอกว่าตอนที่เรายังเป็นเด็กเนี่ยเราก็ขาดสตินึกคิดเหมือนกันนั่นแหละอารมณ์มักจะนำเหตุผลเสมอซึ่งมันก็ไม่ผิดเลยที่เขาจะรู้สึกแบบนั้นนะเพราะเขายังเป็นเด็กอยู่ไงก็ต้องมีความแบบสัญชาตญาณตัวเองที่แบบเอาตัวรอดก่อนอะไรเงี้ยเพราะจิตใต้สำนึกด้านความคิดของเขาอะยังไม่มีประสบการณ์มากพอที่จะแยกแยะสิ่งที่ถูกต้องหรือว่าไม่ถูกต้องนั่นเองและมี fact อันหนึ่งครับที่เกี่ยวกับโปสเตอร์ของหนังเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าเราได้ดูโปสเตอร์นะครับโปสเตอร์จะเป็นแบบเหมือนหิ่งห้อยแล้วก็มีแบบเด็กชายน้องสาวของเขาเนี่ยกำลังเล่นอะไรกันอยู่ใช่ไหมซึ่งภาพมันค่อนข้างจะอบอุ่นมากแต่ถ้าเกิดว่าเราลองปรับความสว่างของภาพเยอะๆเนี่ยเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่หิ่งห้อยครับในโปสเตอร์แต่เป็นสะเก็ดระเบิดจากเครื่องบินรบบนฟ้าที่กำลังทิ้งระเบิดลงมาและนี่คือภาพของเด็กคนหนึ่งในญี่ปุ่นที่มีชะตากรรมเดียวกันกับตัวละครเซตะในเรื่องนั่นเองซึ่งภาพนี้ครับถูกถ่ายในปี 1945 เด็กชายคนนี้เนี่ยได้แบกศพน้องชายของเขาเอาไว้และเอาศพน้องไปเผาและก็เฝ้าจนไฟที่เผาศพน้องเขาครับมอดลงไปซึ่งปัจจุบันตัวโนสกะเองครับก็ได้เสียชีวิตไปเมื่อปี 2015 ครับแล้วก็ตัวโนสกะเองเนี่ยก็หวังว่าภาพยนตร์เรื่องนั้นเนี่ยจะทำให้ใครหลายๆคนเห็นคุณค่าความสำคัญของคนรอบข้างขณะที่เรายังสามารถดูแลเขาได้ครับก็ดูแลซะอย่าปล่อยปละละเลยรวมถึงความรุนแรงในช่วงสงครามโลกในยุคนั้นอีกด้วยว่าการเกิดสงครามครั้งนึงเนี่ยมันมีผลกระทบต่อใครหลายๆคนนะมันเยอะมากนะคนที่แบบเจอผลกระทบของสงครามครับนี่เป็นเพียงเรื่องราวเดียวที่เขาสามารถเขียนออกมาแล้วก็สื่อสารออกมาให้โลกรับรู้ได้นะแต่ว่ายังมีกี่ครอบครัวที่แบบกี่หลังคาเรือนนะที่เขายังไม่สามารถออกมาพูดแบบนี้ได้หรือบางทีสูญเสียไปหมดครอบครัวแล้วแทบจะยังไม่ได้พูดอะไรเลยด้วยซ้ำเกี่ยวกับความรุนแรงในครั้งนั้น และนอกจากภาพยนตร์แอนิเมชันแล้วครับสุสานหิ่งห้อยเนี่ยยังถูกนำไปสร้างเป็นละครเวทีและก็ละครทีวีในหลายเวอร์ชันอีกด้วยนะด้วยความที่พล็อตเรื่องค่อนข้างที่จะเศร้าเนาะแล้วก็แบบกินใจคนที่แบบสามารถผ่านยุคสงครามมาได้อย่างดีนะรวมถึงเป็นคติสอนใจกับคนรุ่นหลังอีกด้วยและนี่คือจุดแตกต่างระหว่างหนังและก็เรื่องราวความเป็นจริงครับในหนังมันบอกว่าแม่ตายตอนระเบิดลงแต่ในความเป็นจริงคือยังมีชีวิตอยู่ครับในหนังบอกว่าน้องอายุ4ขวบแต่จริงๆแล้วน้องอายุ1ขวบครับในหนังบอกว่าป้าแย่งอาหารแต่ว่าในความจริงแล้วทะเลาะกับแม่ของเขาเรื่องอาหารครับในหนังบอกว่าหนีไปอยู่ที่อุโมงค์แต่ในความจริงแล้วคือหนีไปอยู่บ้านคนอื่นครับและในหนังบอกว่าตัวเอกกำพร้าและก็ตายแต่ในความจริงคือเขาไปอยู่กับพ่อแท้ๆของเขาครับ และนี่คือเรื่องราวของสุสานหิ่งห้อยที่ทุกคนได้รับรู้แล้วก็เคยไปดูมาเนาะส่วนตัวถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยไปดูลองหาเวลาไปดูเรื่องนี้นะครับแล้วก็แบบพยายามมีสมาธิกับเรื่องเรื่องนี้ทุกคนจะได้รับรู้ถึงความเศร้าแล้วก็แบบเป็นแอนิเมชันที่สามารถเรียกน้ำตาใครหลายๆคนได้เป็นอย่างดีเลยแล้วถ้าเกิดว่าใครชอบแนวแบบว่าแอนิเมชันภาพยนตร์แบบว่าทาง Ghibli Studio เนี่ยถ้าเกิดว่าชอบนะทุกคนลองคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองไปดูแล้วก็มาตีความให้พอรู้สึกว่ามีหลายเรื่องเลยที่มีสัญญาและก็นัยนะแฝงอยู่ในเรื่องด้วยถ้าเกิดว่าทุกคนชอบก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองไปดูแล้วก็มาตีความให้เนาะสำหรับผมเนสแล้วก็สัมภเวศิลป์วันนี้ก็จะมีมานี้ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ